บริษัท Taste of the World จำกัดโดยชิมไปบ่นไป ร่วมกับ ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพแว่นท็อปเจริญ บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี ภูมิใจเสนอ บินกินเฮ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับไอซี่ตรีชดาคนเดิมนะคะ วีคนี้นะคะ เราอยู่ที่จังหวัดระยองตำบล
ปากน้ำประแส
ปากน้ำประแสและคนที่ยืนข้างๆสวยๆของไอซ์วันนี้นะคะพี่อ้อยสวัสดีค่ะ
ค่ะ
จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ค่ะพี่อ้อยเขาเรียกว่าอะไรคะ
ศาลเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรค่ะจะเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดที่นี่
อืม อืมของคนชาวบ้านที่นี่ที่เขานับถือกัน
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
นะคะแล้วเวลาคนที่มาที่นี่เขาส่วนมากเขาจะมากราบไหว้ขอพรเรื่องอะไรกันคะ
เรื่องการประมงเรื่องอขอโชคขอลาภแล้วก็อาชีพการงานแต่ถ้าขอลูกจะได้ลูกชายนะคะ
อืม หรอคะขอลูกเนี่ยจะบอกขอ
เพราะท่านเป็นทหาร
ขอลูกผู้หญิงอ่ะได้ผู้ชายเฉยโอ้ยอย่างนี้ก็ง่ายเลยค่ะดิฉันก็ของผู้ชายเหมือนกัน <laughs> ขอได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โสดโสดแอบกระซิบแอบกระซิบเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวอย่างนั้นเดี๋ยวไอ้ขอพรบ้างดีกว่า
ค่ะ
นะมีสิ่งในใจที่คิดเอาไว้ว่าอยากจะขอ <laughs> เดี๋ยวไอ้ขอเข้าไปกราบสักการะบูชาท่านนะคะแล้วก็ขอไปค่ะ
ค่ะ
สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี แว่นท็อปเจริญบริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า หกสิบ ปี
ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วนี่นะคะจะเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะคะที่ไอซ์จะแนะนำสำหรับคนที่เลือกหาที่พักที่ปากน้ำประแสนะคะ
ค่ะ
ที่นี่เป็นที่หนึ่งเลยที่มาแล้วต้องพักเพราะบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะแต่ก่อนอื่นเรามารู้จักกับเจ้าของก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ซินนะคะพี่ซินเป็นคนดูแลทั้งที่
ค่ะ ทั้งที่ชานสมุทรและ
ชานสมุทร
มหาสมุทรค่ะ
บอกก่อนว่าที่ที่เนี่ยของคุณพี่เขาเนี่ยมีสองที่ด้วยกัน
มีอยู่สองที่ใช่ค่ะ
ที่นี่จะเป็น มหาสมุทร
มหาสมุทรค่ะ
อีกที่นั่นคือบ้านชาน
บ้านชานสมุทรค่ะบ้านชานสมุทรจะเป็นหลังแรกค่ะที่เราเปิดมาประมาณเจ็ดปีค่ะแล้วหลังจากนั้นก็คือเรามาเปิดหลังนี้ค่ะมหาสมุทรเปิดได้สามปีค่ะ
ชานสมุทร อ๋อเปิดก่อนที่นู่น อืมและที่นู่นห้องพักเป็นยังไงบ้างคะ
ห้องพักที่นู่นจะมีทั้งหมดแปดห้องนะคะส่วนใหญ่จะเป็นห้องใหญ่ห้องสองคนจะมีแค่สามห้องที่เหลือจะเป็นห้องสี่คนแล้วก็ห้องแปดคนค่ะ
อื ม
แล้วก็ส่วนหลังนี้ก็จะเป็นห้องเล็กเยอะหน่อยค่ะจะเป็นห้องสองคนสักเจ็ดห้องค่ะที่เหลือก็จะเป็นห้องสี่คนห้าคน
อยากให้เล่าบรรยากาศหลักๆของที่นู่น
ที่นู่น
แล้วเดี๋ยวค่อยไล่มาตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ค่ะที่นู่นก็คือหลังแรกนะคะเริ่มจากที่ เมื่อก่อนคุณพ่อทำประมงเนาะหลังนั้นจะเป็นท่าเรือค่ะเป็นท่าเรือส่วนตัวของเราแล้วก็พอคุณพ่อขายเรือไปปุ๊บท่าเรืออันนั้นนะคะมันก็ว่าง
อ๋อ
บวกกับชุมชนเริ่มเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวค่ะเราก็เลยดัดแปลงท่าเรือกั้นเป็นห้องห้อง
อืม
สอดรับกับ
อืม
ที่ท่องเที่ยวชุมชนของของประแสค่ะ
อื
อ่า
มแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่มาพักที่เนี่ย เห็นบอกว่าสามารถที่จะมองเห็นพระอาทิตย์ตกตอนเย็นๆได้เลย
ใช่ค่ะก็คือหลังบ้านเรานี่ค่ะมุมเยื้องๆไปนิดนึง พระอาทิตย์ตกหลังบ้านสวยมาก
ช่วงเวลาสักประมาณหกโมงเนี่ยนั่งชมพระอาทิตย์ตกกันได้เลยนะคะทั้ง
ห้าหกโมงใช่ ใช่ค่ะ
ทั้งด้านล่างชั้นล่างแล้วก็
ชั้นบน
ชั้นบนแล้วถ้าเกิดว่านอกจากชมพระอาทิตย์ตกแล้วเนี่ยเห็นไอเห็นเรือเนี่ยจอดเต็มไปหมดเลยมี
ใช่ค่ะ
activity อย่างอื่นที่แบบว่าพาลูกค้าเที่ยวชม บนเรือล่องแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่นี่เห็นเขาบอกว่ามี เหยี่ยว
ใช่ค่ะใช่ใช่
แดง อันนี้มีเรามีบริการให้ไหมคะ
มีค่ะของเรามีล่องแพเปียกชมเหยี่ยวชมพระอาทิตย์ตกตอนเย็นค่ะอันนั้นก็คือเราจะเป็นเรือใหญ่
อ๋อ
เรือท่องเที่ยวใหญ่สองชั้นเนาะลากแพไม้ไผ่เข้าไปย้อนแม่น้ำเข้าไปประมาณสักสิบห้านาทีค่ะเราจะไปให้อาหารเหยี่ยวเล่นน้ำกันตรงนั้นเสร็จแล้วก็ลากออกมาหน้าปากอ่าวค่ะชม ชุมชนวิวเรือรบหลวงประแสทางน้ำแล้วก็พระอาทิตย์ตกหน้าปากอ่าวเสร็จแล้วก็ล่องกลับใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงค่ะ
อืม โอ้อันนี้เป็นบริการของทางที่พักเลยหรือว่า
ใช้เป็นบริการเสริมค่ะ
เป็นคือเราไม่ต้องเสียเพิ่มเติม
เสียเพิ่มเติมท่านละสองร้อยบาท
โอ้ก็ไม่แพงเนาะท่านละสองร้อยบาทคือสมมติว่าวันนี้เรามากันห้าคนแล้วยังไม่มีลูกค้าอื่นมาห้าคนเขาก็ออกให้
ค่ะ ขั้นต่ำสิบคน
อ๋อขั้นต่ำสิบคนนะที่เห็นหลักๆเลยนะคะก็จะมีจุดเช็คอินจุดถ่ายรูปบอกว่ามาที่นี่เนี่ยลงรูปเนี่ย ไม่พอ
ไม่
<laughs> คือลงสิบวันก็ไม่หมด
ค่ะ
เอาละค่ะงั้นเดี๋ยวขอให้พี่ได้ฝากอะไรกับท่านผู้ชมนะคะถ้าเกิดว่าจะมามายังไงติดต่ออะไรยังไง
ค่ะก็คือการเดินทางนะคะมาที่นี่ง่ายมากเลยค่ะขับรถวิ่งเส้นมอเตอร์เวย์ลงบ้านบึงแกลงค่ะ
ค่ะ
เลี้ยวซ้ายแยกแกลงวิ่งตรงมาทางจันทบุรีเจอแยกปากน้ำประแสเลี้ยวขวาเข้ามาสิบกิโลจะเข้าถึงชุมชนแล้วค่ะ แล้วก็เบอร์ติดต่อของเรานะคะสามารถดูที่ในหน้าเพจ Facebook ได้นะคะบ้านชานสมุทรโฮมสเตย์และมหาสมุทรบูติกโฮมสเตย์ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้นะคะไอก็ต้องขอขอบคุณพี่ซินมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะเพราะว่าช่วงต่อไปเนี่ยไอจะพาคุณผู้ชมไปชิมอาหารอร่อยอร่อย หิวแล้วหิวแล้วตามไปเลยค่ะ อืม บอกเลยว่าไม่ธรรมดาปูสดๆจากทะเลเลยนะคะ ถ้าใครชอบกินรสชาติจัดนะคะ ที่นี่มาไม่ผิดหวัง
บินกินเฮ
เพราะฟาร์มที่นี่เราใส่ใจในทุกขั้นตอน เพื่อผลิตน้ำนมดีๆ มีคุณภาพ เพื่อให้คนอื่นได้รับประโยชน์ดีๆ เกษตรกรก็มีความสุข นมหนองโพนมโคแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์
บิ๊กซีดึงราคาลดเดือดช่วยลดค่าครองชีพน่องติดสะโพกไก่กิโลละ หกสิบห้า บาท Rejoice แชมพู หกร้อยมิลลิลิตรเหลือ แปดสิบเก้า บาท พิเศษ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม มกราคมนี้ หนึ่งคะแนนบิ๊กพอยต์แลกได้สูงสุด หนึ่ง บาท รับส่วนลดสูงสุด ห้าร้อย บาทที่บิ๊กซี
เพราะฟาร์มที่นี่เราใส่ใจในทุกขั้นตอน เพื่อผลิตน้ำนมดีๆ มีคุณภาพ เพื่อให้คนอื่นได้รับประโยชน์ดีๆ เกษตรกรก็มีความสุข นมหนองโพนมโคแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮงเฮงเฮงรับตรุษจีนกับบิ๊กซีดาลี่เป็ดพะโล้ซันฟู้ดไก่ต้มไหว้เจ้าเพียง สองร้อยห้าสิบแปด บาท ผลไม้มงคล เริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า บาท ชุดกระดาษไหว้เสริมเฮง เริ่มต้น สิบห้า บาท ถึง ยี่สิบสาม มกราคมนี้ มาเฮงที่บิ๊กซี
ช่วงบินชิมแชร์สนับสนุนโดย ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
ผู้ชมคะแหมวันนี้เที่ยวมาทั้งวันแล้วนะคะวันนี้รู้สึกว่าท้องอยากจะแบบ กินอะไรที่มันแบบว่าแซ่บๆเผ็ดๆนะคะแล้ววันนี้นะคะไอซ์ก็มาเจอแล้วก็เลือกร้านที่มันสุดยอดก็บอกว่าอร่อยที่สุดในย่านนี้ด้วยแต่ก่อนอื่นนะคะต้องมาสวัสดีกับเจ้าของร้านก่อนเลยสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
พี่อเนกค่ะหรือเรียกสั้นๆว่าพี่เนก
ครับ เนครับครับผม
พี่เนกนะคะพี่เนกคะวันนี้มีเมนูอะไรบ้างคะเนี่ยดูน่ารับประทานมากๆเลย
ครับอย่างแรกนะเป็นเมนูพื้นบ้านนะครับ
ค่ะ
นี่เรียกว่าส้มตำปลาย่าง
ส้มตำปลาย่าง
ครับผมตัวนี้เป็นที่เรียกว่าเหลาปูม้านะครับ
เหล่าปูม้าอันนี้เราก็ใช้ปูสดๆ
ใช้ปูสดนะครับ
จากทะเลเหมือนกันนะคะ
ครับผมเพราะวัตถุดิบแถวนี้จะหาง่าย
เพราะว่ามันใกล้ทะเลค่ะ
เพราะติดทะเลครับผม ครับ
ต่อมาเลยค่ะ
ถัดไปตัวนี้นะครับ เรียกว่า หมูตกครกต่อไปนี้คือไก่อบ
ไก่อบ
สูตรของทางร้านครับ
สูตรเฉพาะของทางร้าน
ครับผม
แล้วอันนี้ข้าวทำไมสีสีแปลกๆคะเนี่ย
มี นี่ข้าวข้าวมัน ครับเป็นเรียกทางนี้ก็เรียกว่าข้าวมัน
คุณผู้ชมคะ
ครับ
เยอะแยะขนาดนี้อาจารย์ขออนุญาตขออนุญาตลองชิมนะคะว่า
ครับผม ครับ
ความร้านธรรมดาอาหารไม่ธรรมดาแต่รสชาติจะธรรมดาหรือไม่ธรรมดาอยู่ที่ไอซ์เดี๋ยวไอซ์จะลองดูขออนุญาตเปิดแมสนะคะ
ครับผม
ขอฉีดแอลกอฮอล์เพื่อความปลอดภัยนิดนึงด้วยนะคะ
อ่า
มาตรการ โหจะเริ่มอะไรก่อนดีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เอาล่ะนี่ต้องชิมอันนี้เป็น
ครับ อันนี้ส้ม
สิ่งแรกเลย
ตำปลาย่างนะครับทานคู่กับข้าวมัน
อ๋อต้องทานคู่กับข้าวมันโอ
ครับผม
้ อืม บอกเลยว่าไม่ธรรมดาข้าวมันเนี่ยจะมีความหอมหอมของกะทิแล้วก็มันมีกลิ่นหอมอะไรอีกอย่างหนึ่งซึ่งไม่รู้อยู่ในนี้
กะทิ ฮะมัน ใช้ข้าวหอมนะฮะใช้ข้าวหอมหุงกับน้ำกะทิสด แล้วก็
อืม
เราเติมเกลือน้ำตาลปรุงรสอันนั้นเป็นยำตะไคร้กุ้ง
ยำตะไคร้กุ้งสด
เราจะเน้นกุ้งของเราจะใช้กุ้งตัวใหญ่นะครับ
กุ้งตัวใหญ่มาก
ครับและเนื้อแน่นความสด
บอกเลยคุณผู้ชมค่ะมาที่นี่ไม่ธรรมดาจริง
ครับ เนื้อจะแน่น
อืมเขาเลือกสรรวัตถุดิบดีจริงๆค่ะ
ครับ
กุ้งร่อนกุ้งเด้งมากจริงความกลมกล่อมของรสชาติน้ำยำเนี่ย
เครื่องน้ำยำ
เครื่องน้ำยำเนี่ยก็คือกำลังดี
ครับ ครับ
มีเผ็ดมีเปรี้ยวมีหวานเล็กๆแล้วก็หอมตะไคร้เป็นเมนูที่แนะนำค่ะอันนี้มาตำ
อันนี้เหลาปูม้า
เอาเหลาเหลานี่ไม่ได้ตำใช่ไหมคะ
เกาเกาเหลา
เกาเหลา
ทางร้านเรียกเป็นเหลาปูม้า
เห็นแล้วน้ำลายไหลใช่ไหมคะคุณผู้ชม ปูสดๆจากทะเลเลยนะคะ
สด
อืมรสชาติถึงใจมากคือไอ้เป็นคนชอบรสชาติจัด
ครับ
ถ้าใครชอบกินรสชาติจัดนะคะ ที่นี่มาไม่ผิดหวังแล้วเวลาสมมติว่า ใครที่ไม่ได้มาที่ร้านเนี่ยเราสามารถโทรสั่ง Delivery มีไหมคะ
มีฮะมีลูกค้าบางท่านก็อยู่ไกลทีก็ไม่สะดวกอะไรเงี้ยหรือว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาคือเขาก็ไม่อยากมาเจอคนพลุกพล่านคนเยอะเงี้ย ก็จะให้
โทรสั่งส่ง
นะครับผม จะมี
มีเบอร์โทรศัพท์ให้กับท่านผู้ชมไหมคะเผื่อใครแบบโหอยากอร่อยแบบนี้จังเลยโทรสั่ง
อ๋อ มี อ๋อ ครับผมศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งสามหกเจ็ดเก้าหกเจ็ดนะครับร้านส้มตำปลาดำนะครับ
อืม
ครับผม
แล้วเวลาถ้าเกิดใครจะมาเองด้วยตัวเองเนี่ย
ครับ
ตั้งอยู่ที่ไหนมายังไงคะ
อ๋อเส้นนี้เรียกว่าถนนเพแกงก่ำนะฮะมาเส้นอนุสาวรีย์สุนทรภู่ร้านจะอยู่ ใกล้กับโรงเรียนชุมชนวัดกลางก่ำหรือวัดกลางก่ำ
ติดกับวัดเลย
นะ ครับผม
อีกนิดนึง
ครับ
แอบเห็น แซลมอนด้วยร้านธรรมดาแต่มีแซลมอนด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อ นี่ครับนี่ครับ
นี่ขอฝากด้วยนะคะที่นี่มีแซลมอนให้ทานด้วยนะ
เป็นยำแซลมอนหรือตำแซลมอนไหลบัวแซลมอนอะไรแล้วแต่ลูกค้าจะสั่ง
อืม ต้องขอขอบคุณพี่อเนกด้วยนะคะที่วันนี้รังสรรค์อาหารอร่อยอร่อยมาให้ไอได้รับประทานกันนะคะขอขอบคุณมากๆค่ะ คุณผู้ชมคะความอร่อยอร่อยนะคะ อยากจะรู้ว่าเป็นยังไงต้องมาลองเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการเราหมดเวลาลงแล้วก็ต้องขอลาคุณผู้ชมก่อนแต่อย่าลืมนะคะสัปดาห์หน้ามาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
บินกินเฮ
อาเซียนพลัสสัปดาห์นี้ผู้นำจีนยืนยันจะดูแลห่วงโซ่ผลิตโลก ส่งของทันไม่กระทบอาเซียน